สวัสดีพวกเธอนี่ฉันช่วยลูกช่วยลูกปลาช่อนลูกช่วยลูกปลาข้อ <laughs> กับปลากระดี่มา เธอจะเอาไปไว้ตรงไหนดีอะ มันตกอยู่กลางทางเธอ เดี๋ยวมันตาย เธอเธอสงสาร ไอ้ หาน้ำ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  ลูกปลาข้อปลากระดี่ น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหน อะไรวะเนี่ย เขาปิดถนน โอ๊ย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  ปลากระดี อย่าเพิ่งตายนะ แต่กำลังช่วยชีวิตเธออยู่ ไอ้อย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งมือ ปลาข้อปลากระดี ตื่นเต้น กลางถนนเลยเธอไม่รู้มันตกมาจากไหน อ่าไอ้ตัวปลากระดี่นิ่งไปแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอด แต่ ไอ้ตัวลูกปลาข้อมันยังดิ้นกระเด้วกระเด้วอยู่ในมือน่ะ ไอ้ดิ้นนะเดี๋ยวหล่น เดี๋ยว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  เออ การช่วยชีวิตเธอดูอย่าเพิ่งดิ้น เดี๋ยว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  เฮ้ยพุ่ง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  เออชีวิตมันมีคุณค่านะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงหนองแล้ว อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตาย เดี๋ยวนะ เพื่ออะไรไหล แล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย นี่นี่ลูกปลาข้อนะ เฮ้ยรอดทั้งคู่